เอาแล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ReaperGhoul Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น hide dot io หรือ Hide and Seek เกมซ่อนแอบมหาสนุกนะครับ ยังไงก็ใครที่ อันนี้ก็เป็นช่องสำรองของผมนะครับไอช่องแรกของผมก็จะเป็นกัสคุง Channel นะครับ ใครที่มาดูช่องนี้แล้วยังไม่ได้กด sub ช่องนั้นก็ช่วยไปกดกันด้วยนะครับ ชื่อผม เขียนผิด G L เฮ้ยเขียนผิด เอ้ย G L U G L O U อ๋อจำได้แล้วโอ้ยเขียนผิด ชื่อตัวเองเขียนผิดได้ไงวะเนี่ย C H O U L เออเขียนแค่นี้นะครับ ยืนยันหวังว่าเสียงเกมจะไม่ดังไป เอ้ยเริ่มออกก่อน เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ เอ่อเอเชียตะวันออกแล้วกันนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห นี่เกมก็เริ่มไปแล้ว หนึ่งศูนย์ศูนย์สองกดเขียนมั่วครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า อ้าวมีด้วยครับ โอ้โห นี่ก็เริ่มเล่นไปแล้ว อีกแล้วนะครับ ปีไทย โอ้ยงั้นเดี๋ยวเราก็ดูคนอื่นเขาเล่นไปกันไปเป็นเพื่อนแล้วนะแล้วกันนะครับ โหคู่นี้แอบกันเนียนมากเลยอะครับ โอ้โห คู่นี้แอบกันอย่างเนียน โอ้ นี่ครับแอคทีฟกันอย่างเนียนเลย เออผมลืมบอกนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ คนที่ คนที่เป็นคนหาครับ ถ้าเกิดตีครบห้าครั้ง หัวใจจะมีห้าครับ ถ้าเกิดตีผิดห้าครั้งอะ มันก็จะตายเลยครับ แต่ถ้าเกิด สมมุติเรา เราตีเหลือหนึ่งชีวิตใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยเราก็ไปตีเจอหนึ่งคน ชีวิตก็จะเพิ่มมาหนึ่งชีวิตนะครับ แล้วก็จะมีพวกคำใบ้ แล้วก็ของระเบิดอะไรพวกนี้ให้เก็บด้วยครับ คนแอบก็จะได้เป็นของต่างๆครับ อย่างพวกนี้ครับ เหลืออยู่เก้า เหลืออยู่เก้าสิ่ง เอ๊ะ เหลืออยู่สิ่ง ไอ้คนที่แอบเหลืออยู่เก้าคนนะครับ โอ้โห คนนี้ก็ยืนจ้องครับ โอ้โห ด้านหลังอย่างเนียนครับ เดินออกไปอย่างเนียน ไม่รู้กันเลยทีเดียว โอ้โห นี่ดู น่าจะเป็นคนเกาหลีนะครับเนี่ย มาครับ เราจะได้เป็นอะไร เรามาลุ้นด้วยกันครับ โอ้โห ได้เป็นคนตามหาครับ ขอจำแมปก่อนครับ อืม ห้องน้ำ ห้องน้ำไม่มีกระดาษทิชชู่ ไม่มีเครื่องซักผ้า นะครับ เอิบ สำรวจ โอ้โห เออ มีไก่อยู่ด้านบนหนึ่งอัน โอเคครับ เริ่มเกม หาห้องน้ำก่อนครับ นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว อ๋อ จำได้ว่าไม่มี ถึงจะคนละห้องก็เถอะ แต่มันทับกันเถอะขนาดนั้น เฮ้ย อันนี้เราไม่รู้ยังไม่แน่ เดี๋ยวค่อยตีนะครับ อือฮึ อยู่ด้านใต้กันหรือเปล่า เฮ้ย อ่ะ อันนี้ไง ไม่เนียนครับ ฮึบ อึบ อึบ เฮ้ย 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 เอามี เฮ้ย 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 เนียนเหรอ เฮ้ย ใช่เหรอ เฮ้ย มีใครเข้ามาไหม ไม่มี เก็บวิ่งเร็วก่อน โอ้โห วิ่งเร็วก็เร็วเกิน โอ้ใจเย็น เฮ้ย เหลือของสิบชิ้น มันคืออะไรกันแน่เนี่ย มีอะไรบ้างอ่ะ โอ้โห เฮ้ย มันใช่ป่ะเนี่ย เฮ้ย ใช่ ฮ่า มันอยู่ไหนกัน พวกนาย พวกนายอยู่ไหนกัน เฮ้อ เออเออเอออันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เอ้ย เออว่าแล้วต้องใช่ อันนี้ใช่เหรอ ตีผิดนะครับ โอ้โหหาไม่เจอ หาไม่เจอ พวกนายอยู่ไหนกัน พวกนายออกมาเถอะ เนี่ยครับคำใบ้ เก็บแป๊บ หนังสือ หนังสือเหรอ เฮ้ย นี่ไงสามารถตีเลยก็ได้ครับ หลังจากสี่สิบห้าวิสามารถตีอะไรก็ได้ครับ A มันจะไม่อะไรนะเลือดจะไม่ลดครับ เอ้ย หนังสืออยู่ไหนเนี่ย อ๋อ นี่ไง ใช่ปะ ถูกแล้วเหรอ อ๋อ อยู่ไหนกัน อีกสี่ชิ้น จะหมดเวลาแล้ว แย่อ่าหมดเวลาแล้ว อ่า นี่ไง ไอ้โคมไฟเนียน ไอ้โคมไฟเนียนน่ะ ไอ้โคมไฟแม่งเนียน มาต่อไปเราจะได้เป็นคนหาหรือคนแอบนะครับ ดูกัน ฮะ เอ้ย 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 คนแอบครับ ไอ้เป็นไรอะ อ๋อ คนจะอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย เฮ้ย เราเนียนไว้ก่อนครับ อยู่ข้างบนเลย ปึ๊บ อุ้ย มันปีนไม่ได้ แย่แล้ว พวกมันจะตามหาแล้ว อันต่อไปไม่มีอะไรไหม เอ้ย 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 ตอนนี้แหละครับ เนี่ยแหละ เดี๋ยวดูกันครับว่ามีที่ไหนเนียนกว่านี้อีกไหม เฮ้ย อื้อหือ นี่ เขาต้องมากันตรงนี้เหรอเนี่ย มีตรงไหนให้ซ่อนได้ไหมเนี่ย ไง เหมือนจะไม่มีเลยฮะ เฮ้ย แต่เขาไม่มีใครสงสัยเราเลยเว้ย เฮ้ย เนียนอยู่ เนียนอยู่ ซ่อนไหนนะ ไม่ได้กลัวอะไร กลัวโดนจับนั่นแหละครับ ไอ้กล่องเนี่ย ไม่น่าอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ย เขาอาจจะแบบอยู่ในโหมดลับไว้ครับ เขาก็ เรา เขาก็เลยไม่เห็นชื่อเรา อะไรประมาณนี้ อี อยู่บนหลังคาก็ไม่รอดครับ โอ้โห หล่อเฟี้ยวเงาะ เฮ้ย เขาคล้ายๆเราครับ หล่อเฟี้ยวเงาะ นี่ครับ หล่อเฟี้ยวเงาะเขาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเขาไม่เนียนตรงเนี้ยครับ มันมีต้น เขาอยู่หน้าต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย เอาแล้วเราอะ เอ้ย นี่ไง เอาเราก็อยู่หน้าต้นไม้ ต่างกันเหรอครับ ไม่ต่างกันเลย ผมว่าเราไม่ขยับจะดีกว่า เดี๋ยวมันแบบบางคนมันจำได้ครับว่าแบบ เฮ้ยตะกี้ตรงนี้นี่หว่าอะไรประมาณนี้ครับ เอ้ย ผมก็เพิ่งเล่นเลเวลสองเองครับ ไอเซิร์ฟเก่าก็ไม่ได้ login กับอะไรไว้เลยครับ อันนี้มันมี login ด้วยเหรอวะ เออไม่รู้เลยครับ ไม่ได้ดู นั่นแหละครับ เอผม เอ เอ เฮ้ย อันเก่าผมก็ เลเวลไม่เยอะนะครับ ประมาณ สี่สิบกว่าๆเองครับ ล้อเล่นเลเวล ประมาณยี่สิบกว่าๆเองครับ นี่แหละครับ ซ่อนโคตรเนียน ฮะ เย้ชนะ เราชนะ เราชนะครับ ได้ตังค์มาตั้งร้อยยี่สิบเก้าเลย มาแข่งต่อไปจะเป็นอะไร อุ๊ย ท่อทิ้งน้ำเอ้ยยังไม่ผมยังไม่เคยเล่นด่านนี้ครับ เฮ้ยด่านใหม่ด่านใหม่ ฮะเก้าอี้จะบ้าเหรอ เก้าอี้จะซ่อนตรงไหนเนียนนะ เก้าอี้นี่มันไม่เนียนเลยนะเนี่ย คิดหาที่ซ่อนไม่ออกเลย นี่ครับ ตัวผม เฮ้ยอย่างนี้มันมีโอกาสเสี่ยงที่ใครใครสักคนต้องโดนแน่นอนครับ เนี่ยต้องมีใครสักคนโดนเก้าอี้เนี่ย ไม่ผมก็ ที วี โอ ดี นะครับ ไม่ก็โอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะครับอ่านไม่ออก เฮ้ยใครโดน ใครโดนยาโอ้ย โดนจับครับ ทำไมพวกนั้นมันไม่รู้อ่ะ ลุงนี้แอบตั้งนานแล้วนะเนี่ย